ค่ะกลับมาเจาะลึกการเมืองไทยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่ซับซ้อนน่าติดตามมากๆค่ะ เป็นสถานการณ์ที่เหมือนจะขนานกันไป แต่ก็เกี่ยวโยงกันอยู่ลึกๆ เราจะมาดูกันผ่านมุมมองที่เรียกว่า สงครามตัวแทน โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับคุณเนวิน แล้วก็มีสองคดีร้อนๆที่เกิดขึ้นไล่เลี่ยกันเลย คือคดีชั้น 14 ของคุณทักษิณกับการสอบสวนคดีฮั้วสวโดย DSI นะคะ
ครับ คือคำว่าสงครามตัวแทน ถ้าเอามาใช้กับการเมืองไทยเนี่ย มันก็หมายถึงการที่กลุ่มอำนาจ หรือว่าผู้มีอิทธิพลเนี่ยเขาไม่ได้ปะทะกันตรงๆนะครับ แต่ใช้กลไกอื่นอย่างกฎหมายหรือสถาบันต่างๆ มาเป็นเครื่องมือสู้กันแทน ซึ่งสองคดีที่คุณว่ามาเนี่ย มันก็สะท้อนภาพนี้ได้ชัดเจนเลยครับ เหมือนใช้สถาบันเป็นสนามแข่งกัน
ค่ะ ถ้าพูดถึงคุณทักษิณกับคุณเนวินนี้ความสัมพันธ์ยาวนานมากเลยนะคะ ย้อนไปสมัยไทยรักไทยนี่คุณเนวินเป็นคนสำคัญมากๆเลย
ใช่ครับใช่
เป็นฐานเสียงหลักที่อีสานด้วย แล้วก็เหมือนเป็นมือทำงานการเมืองให้คุณทักษิณเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ตอนนั้นนี่บทบาทสำคัญมากนะ ทั้งดูแลสส ทั้งประสานงาน คือเป็นคีย์แมนจริง ๆ มีพลังต่อรองสูงมากในพรรค แต่ความสัมพันธ์มันก็มาถึงจุดเปลี่ยน
จุดแตกหักปี 51 ใช่ไหมคะ
ครับ ปี 51 หลังวิกฤตการเมือง ตอนนั้นมีวลีดังเลย มันจบแล้วครับนาย
อ๋อ ค่ะค่ะจำได้
หลังจากนั้นก็แยกทางกันไป แล้วก็เกิดเป็นพรรคภูมิใจไทยขึ้นมา
ซึ่งภูมิใจไทยนี่ก็กลายเป็นพรรคตุกแปรมาตลอดเลยนะคะ แบบว่าร่วมรัฐบาลได้หลายขั้วมากๆ
ครับ เป็นยุทธศาสตร์เขาเลยนะ วางตัวเป็นพรรคที่ใครๆก็อยากได้ไปร่วมรัฐบาล
จนล่าสุดเลือกตั้งปี 66 ก็กลับมาร่วมกับเพื่อไทยอีกครั้ง มีข่าวว่าไปเจอกันด้วย อันนี้มันยังไงคะ การเมืองนี่ไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรจริง ๆ หรือเป็นแค่แบบว่าเฉพาะกิจ
ก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับ มันสะท้อนการเมืองไทยแหละ ที่มันขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์สถานการณ์เฉพาะหน้า แต่ที่แน่ ๆ คือ ทั้งคุณทักษิณคุณเนวิน อิทธิพลยังสูงมากนะครับ แม้จะไม่ได้มีตำแหน่งบริหารโดยตรง ก็ยังคุมเกมอยู่หลังม่านได้
เข้าใจค่ะ งั้นเรามาดูสมรภูมิปัจจุบันที่เห็นชัดๆเลยดีกว่า 2 คดีร้อนที่ว่าเนี่ย เริ่มจากเรื่องชั้น 14 ของคุณทักษิณ อันนี้คือการพักรักษาตัวนอกเรือนจำที่รพ.ตำรวจใช่ไหมคะ
ครับ
เรื่องนี้ก็มีคำถามเยอะมาก เรื่องความเท่าเทียม 2 มาตรฐานหรือเปล่า มีคนไปร้องเรียนตรวจสอบเยอะแยะเลย
ครับ มีทั้งคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ไปยื่นเรื่อง มีมติแพทยสภาออกมาด้วย
ล่าสุดก็มีคดีม.112 อีกที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องไปแล้ว อันนี้ก็กระทบคุณทักษิณพอสมควรเลยนะคะ มีเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศด้วย
ครับ คดี 112 นี่เป็นประเด็นอ่อนไหวทางการเมืองอยู่แล้ว ยิ่งมาในช่วงนี้ก็น่าจับตาดูผลกระทบต่อบทบาททางการเมืองเขา แล้วในแววใกล้ ๆ กันเนี่ยก็มีอีกคดีคือ DSI ตอนนั้นอยู่ใต้การกำกับของพตอทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมใช่ไหมครับ หาว่ามีการฮั้วเลือกสว รับเป็นคดีพิเศษเลยนะ อ้างว่าอาจจะเข้าข่ายฟอกเงินด้วย มีการออกหมายเรียกสวไปตั้ง 53 คน
โห เยอะนะคะ
ครับ ฝั่งสวเขาก็ไม่ยอมนะ ก็โต้กลับทันทีเลยบอกว่า DSI กับท่านทวีเนี่ยมีแรงจูงใจทางการเมือง ใช้กฎหมายกลั่นแกล้ง
อืม
ถึงขั้นยื่นเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญจนศาลมีคำสั่งให้ท่านทวี หยุดปฏิบัติหน้าที่กำกับ DSI ชั่วคราวเลย
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะคะ DSI ที่อยู่ใต้รมวจากพรรคที่เคยใกล้ชิดคุณทักษิณมาสอบสวที่หลายคนมองว่าอยู่ขั้วตรงข้าม มันยิ่งตอกย้ำภาพสงครามตัวแทนที่เราคุยกันตอนต้นหรือเปล่าคะ เหมือนใช้หน่วยงานรัฐมาตอบโต้กัน
ก็เป็นมุมมองที่สื่อหลายสำนักวิเคราะห์ไปทางนั้นเยอะครับ เขาเรียกกันว่า สงครามกฎหมายต่างตอบแทน reciprocal lawfare
สงครามกฎหมายต่างตอบแทน
ครับ คือไม่ใช่แค่ใช้กฎหมายฟ้องกันครั้งเดียวแล้วจบนะ แต่มันเหมือนสร้างเป็นวงจร ฟ้องมา ฟ้องกลับ ซึ่งมันก็น่ากังวลว่า ระบบยุติธรรมจะติดขัดไหม จะถูกมองว่าเป็นการเมืองมากขึ้นหรือเปล่า สิ่งที่น่าห่วงกว่าผลแพ้ชนะในคดีนะครับ คือความน่าเชื่อถือ ความเป็นกลางของสถาบันยุติธรรมเองกำลังถูกตั้งคำถามหนักเลย
ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันส่งผลต่อภาพรวมยังไงบ้างคะ โดยเฉพาะในรัฐบาลผสมเองที่มีทั้งเพื่อไทยภูมิใจไทยอยู่ด้วยกันเนี่ย
แน่นอนครับ สร้างความตึงเครียดแน่นอน แม้ข้างนอกอาจจะดูเหมือน ประคองกันไปได้นะ แต่ข้างในมันก็ต้องมีการชิงไหวชิงพริบกันอยู่แล้ว การใช้คดีแบบนี้มันอาจจะเป็นการส่งสัญญาณ ขู่กัน ลดทอนอำนาจกันทางอ้อม ทำให้บรรยากาศในรัฐบาลจริง ๆ แล้ว มันอาจจะเปราะบางกว่าที่เราเห็นก็ได้ครับ
สรุปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ทักษิณเนวินก็ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญในการเมืองไทยที่เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ ส่วนคดีชั้น 14 กับคดีฮั้วสว ก็ดูเหมือนจะเป็นฉากหนึ่งของสงครามตัวแทนที่ใช้กฎหมาย ใช้สถาบันต่างๆ เป็นอาวุธนะคะ
ครับ ใช่เลยครับ แล้วคำถามสุดท้ายที่น่าคิดต่อก็คือ ในขณะที่ผู้เล่นกลุ่มเดิมๆ เขากำลังสู้กันในรูปแบบนี้แหละ ใช้กฎหมายใช้สถาบันเนี่ย พลังการเมืองใหม่ๆ อย่างพรรคประชาชนที่มาจากก้าวไกล หรือความต้องการของสังคมที่มันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย จะสามารถเข้ามาท้าทาย หรือเปลี่ยนแปลงไอ้รูปแบบความขัดแย้งเดิมๆที่มันดำเนินมานานแบบนี้ได้จริงหรือเปล่า หรือสุดท้ายก็จะถูกดึงเข้าไปอยู่ในเกมเดิมๆวงจรเดิมๆ อันเนี้ยน่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ของการเมืองไทยต่อจากนี้ไปครับ
ค่ะ ก็น่าติดตามมาก ๆ เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ